ฉันคือโค้ชหญิงไทยมืออาชีพระดับโลกที่โด่งดังระเบิดเถิดเทิง ฉันคือโค้ชหญิงไทยมืออาชีพระดับโลกที่โด่งดังระเบิดเถิดเทิง ฉันคือโค้ชหญิงไทยมืออาชีพระดับโลกที่โด่งดังระเบิดเถิดเทิงค่ะ นี่คือ passion อันดับหนึ่งของพี่วาหรือโค้ชวานะคะ ก็ขอฝากความรักความปรารถนาดีนะคะ ให้กับเพื่อนๆ โดยที่วันนี้ค่ะ ครูเก๋ ได้ ฝากไว้นะคะว่า hashtag รวยให้โลกจำค่ะ hashtag รวยให้โลกจำนะคะ จาก Super Conscious of the Day ในวันที่ 61 นะคะ วันนี้ Super Conscious มีหัวข้อว่า honest with yourself honest with yourself นะคะ ซื่อสัตย์กับตัวเราเองค่ะ เก๋บอกว่าจะรวยให้โลกจำได้นะคะ จะรวยให้โลกจำได้ทำสองข้อค่ะทำสองข้อนะคะ ข้อแรก ทำในสิ่งที่ดีค่ะ ข้อแรกนะคะทำในสิ่งที่ดี ข้อ 2 สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มอบความรักให้แก่ คนอื่น นะคะ สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มอบความรักให้แก่คนอื่น ภาษาอังกฤษบอกว่า love offering basis นะคะ love offering basis สิ่งนั้นต้องอยู่บนพื้นฐานของ การมอบความรักให้แก่ผู้อื่นค่ะ การมอบความรักให้แก่ผู้อื่น เพราะฉะนั้นเราจะรวยให้โลกจำด้วยการทำสิ่งที่ดี นะคะ สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มอบความรักให้กับผู้อื่น การทำสิ่งที่มอบความรักให้แก่ผู้อื่นนั่นแหละค่ะ คือจะทำให้เรารวย และโลกจดจำเราไปตลอดกาลค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พบกับ Rise Season 2 Abundance Journey แบ่งปันโดยโค้ชวานะคะ การแบ่งปันนี้ มาจากใจนะคะ มาจากใจที่พี่วาปรารถนาจะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้และฝึกฝนจากครูเก๋วรารักษ์สูงนนทองมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ จากประสบการณ์ส่วนตัวค่ะ อาจจะไม่ครบถ้วน อาจจะไม่ถูกต้อง อาจจะไม่ได้ ถ่ายทอด จากจิตใจ ของครูเก๋โดยตรงนะคะ แต่พี่วาก็ขอน้อม นำสิ่งที่ครูเก๋ถ่ายทอดผ่านมา สิ่งที่เพื่อนๆได้แบ่งปันและครูเก๋นำมาสรุปนะคะ เสริมให้กับพวกเรา มาแบ่งปันนะคะ สิ่งใดที่อาจจะไม่ถูกต้อง สิ่งใดที่อาจจะพลาดพลั้ง สิ่งใดที่อาจจะคลาดเคลื่อนไป ก็ขอกราบขออภัยครูบาอาจารย์นะคะ คุณครูแคทเธอรีนาเบส คุณครูเก๋วรารักษ์นะคะ และเพื่อนๆ ชาว Rise Season 2 Abundance Journey ทุกท่านด้วย นะคะ ความตั้งใจของพี่วาคือแบ่งปันค่ะ แบ่งปัน นะคะ มันคือการทำสิ่งที่ดี และเป็นสิ่งที่ มอบความรักให้กับผู้อื่นค่ะ เป็นสิ่งที่ดีและมอบความรักให้กับผู้อื่น พี่วาจึงขอ อนุญาตนะคะที่จะแบ่งปัน เช่นนี้ตลอดการเดินทาง Rise Season 2 Abundance Journey ให้กับเพื่อนๆนะคะ ท่านใดมีข้อเสนอแนะ มีความเห็นประการใดก็ ทักทายนะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้กับพี่วาได้ แล้วก็ ฝาก สิ่งที่ดีงามนี้แบ่งปันต่อไปนะคะ แบ่งปันให้คนที่ท่านรักต่อไปค่ะ มอบความรักให้กับผู้อื่นมันยิ่งใหญ่ค่ะ แล้วโลกจะจดจำเรา เราจะ รวยให้โลกจำนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ และพบกันพรุ่งนี้ค่ะ